เปิด 4 ราศี ดวงเฮง อำนาจมาก มีบารมีมากมาย หากพูดถึงเรื่องโชคชะตา ทุกคนก็ต้องหวังแต่จะเจอเรื่องดีๆ จังหวะดีๆ ประสบความสำเร็จกันทุกคน เว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหน ทุกคนย่อมจะเจอเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายๆกันทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัวและระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงเฮง อำนาจมีมาก บารมีมากมาย ได้แก่ ราศีเมษ เจอมิตรแท้ ได้เงินจากความเสน่หา สำหรับชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ใครที่หวังทรัพย์ใหญ่ หวังการงานที่รุดหน้าได้รวดเร็วว่องไว ให้ทำใจเย็นๆ เพราะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ไปหยุดยั้งการขาดทุน ไปปิดโปรเจกต์ ยอมที่จะเสียบ้าง อย่าไปเพื่อแลกกับอิสระมากขึ้นของชีวิต บางคนได้เดินทางไกลแบบฉุกเฉิน อยู่ไม่ค่อยติดที่ติดบ้าน แต่ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศ อาจมีอุปสรรคเรื่องเอกสารทางการเงิน ราศีพฤษภ จงทำอภัยทานแล้วสวรรค์จะมอบโชคตอบแทน สำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายน อบอวลอยู่กับความทรงจำดีๆในอดีต หลายคนก็ได้พบปะพูดคุยกับแฟนเก่า แฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าได้มีโอกาสสื่อสารหรือนัดเจอกัน หากใครมีความทรงจำที่เจ็บปวดอยู่ก็ถือโอกาสอโหสิกรรมเสีย สิ่งใดๆที่เคยให้ไปสูญเสียไป ถือว่าเป็นเรื่องการทำทานบารมี คนเคยยิ้มหัวเราะด้วยกันก็มีเรื่องทำกันให้บาดเจ็บ จงอภัยทาน แล้วสวรรค์จะมอบรางวัลให้ชีวิตคุณ การงานจะติดขัดจากการปฏิรูปสิ่งใหม่ๆ เพื่อนฝูงทีมงานยังไม่คุ้นเคย ราศีกรกฎเป็นที่พึ่งพาให้กับทุกคน มุ่งมั่นอีกนิดก็จะสำเร็จ สำหรับชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม เด็ดขาดและใช้อำนาจที่มีให้บริสุทธิ์ยุติธรรม จงนอบน้อมต่อทุกคน แม้จะหงุดหงิดเพียงใดก็ตาม คุณยังต้องเป็นที่พึ่งของบริวารและคนใกล้ชิด เป็นช่วงเวลาเสี่ยงต่อการทะเลาะเบาะแว้ง ลองถามตัวเองดูว่าอะไรบ้างที่เป็นความถนัด และคุณเท่านั้นที่จะทำได้ดี แล้วคุณทำสิ่งนั้นดีพอหรือยัง เวลาเป็นของมีค่า อย่าสิ้นเปลืองไปกับเรื่องไร้สาระ โซเชียลและความบันเทิงมากเกินไป ราศีตุลมีดวงกับการเสี่ยงโชคใครทำผิดศีลธรรมให้รีบถอนตัวสำหรับราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนมีความสำเร็จที่ได้รับมาแล้วแต่อีกหลายอย่างก็ยังไม่ได้ลงมือทำอย่างที่หวังตำแหน่งความละเอียดรอบคอบรวมกับความเฉื่อยชาส่วนตัวยิ่งทำให้งานเลื่อนออกไปเป้าหมายที่จะได้ไกลออกไปอีกสัปดาห์นี้อาจมีอารมณ์เบื่อรำคาญเจ้านายมากเพราะเจ้านายไม่ค่อยปล่อยให้คิดเองทำเองตามติดควบคุมใกล้ชิดจนเกินไประวังการสร้างหนี้สินเพิ่มสิ่งใดไม่จำเป็นก็ตัดใจให้ได้พอจะมีโชคในรอบสัปดาห์นี้แต่อย่าไปทุ่มเทกับหวยมากนักยืมเงินใครก็ได้รับความช่วยเหลือแต่ให้พึงระวังว่าต้องเป็นเงินที่เรารับผิดชอบได้ด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ